สวัสดีครับหมอแบงค์จาก Sutthisak Clinic นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาพบกับน้องปูเป้นะครับ วันนี้น้องปูเป้เนี่ยอยากจะเข้ามาทำตัวฟิลเลอร์นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของประเทศเกาหลีนะครับ e.p.t.q นะครับ ในการฉีดปากให้ดูหน้าจุ๊บนะครับ แล้วก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้หมอนะครับเลือกตัว e.p.t.q นะครับรุ่น S300 นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการปั้นรูปปากให้ได้สวยได้รูปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังทำเป็นยังไงครับ ครับก็อันนี้เราจัดการเรื่องของปากบนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยปากบนเนี่ยจะมีลักษณะของโค้งเว้า แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับจะงอยเล็กๆเขาเรียกว่า cherry kiss นะครับ เป็นลักษณะของปีกปากกระจับนะครับ ปากนกเนาะ แล้วก็ลักษณะด้านข้างอาจจะเหมือนกำลังยิ้มอยู่นะครับไหนลองยิ้มสิครับ ครับลองปล่อยปกติสิครับ อันนี้จะเหมือนกับว่ากำลังยิ้มอยู่ทั้งที่ยังไม่ได้ยิ้มนะครับ นี้จะยังมีการบวมของบริเวณริมฝีปากอยู่เนาะ เดี๋ยวพอหลังจากที่หายบวมมันก็จะเริ่ม soft ลงแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับ e.p.t.q นะครับสไตล์เกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ ดูลักษณะของปากดูน่ารักนะครับอวบอิ่มปากเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้นนะครับ ใครสนใจนะครับเจ้า e.p.t.q นะครับสามารถติดต่อที่ Sutthisak Clinic เลือกที่ใช่ยังไงก็สวยที่ Sutthisak Clinic ครับ